Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ ห่างหายไปนานมาก เจอกันอีกทีก็ช่วงเวลาตีห้าครึ่งของวันนี้นะคะ ช่วงนี้เปิดฤดูการเกี่ยวข้าวค่ะ มุกเลยตัดสินใจที่จะไปขนข้าวเพราะว่ามุกขาดรายได้มาค่อนข้างนานนะคะ ไม่ได้ทำงานเลย ตั้งแต่ท้องจนคลอด ตอนนี้ลูกสาวมุกได้หกเดือนแล้วค่ะ ก็กำลังเริ่มกินข้าวนะคะ ก่อนหน้านี้มุกเลี้ยงลูกเองมาโดยตลอดนะคะ ตั้งแต่คลอดเลย คือไม่ได้มีย่าหรือยายมาช่วยเลี้ยง เพราะว่าตัวมุกเองอะแยกบ้าน ตั้งแต่ท้องประมาณแปดเดือน แยกบ้านมาอยู่กับแฟนกันสองคนนะคะ พอคลอดน้องมาก็อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก ต้องรับผิดชอบทั้งงานบ้าน ต้องหุงข้าวทำกับข้าวกินกันเอง ทำงานบ้านทุกอย่าง ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกเอง คือไม่ได้มีใครช่วยนะคะ คือช่วยกันเองสองคนกับแฟน ก็คือมุกก็เลี้ยงแต่ลูก มุกก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรลงนะคะ <laughs> ก็เลี้ยงแต่ลูกนั่นแหละ ทีนี้วันนี้ตัดสินใจจะไปขนข้าวรับจ้างนะคะ ก็เลยตื่นมาทำงานบ้าน เหมือนทุกวันที่ทำนั่นเลยค่ะ แต่ว่าถ่ายให้ดูนะคะว่าก่อนมุกออกไปขนข้าว มุกทำอะไรบ้างนะคะ แล้วหลังจากที่มุกออกไปขนข้าว พี่สาวก็จะเป็นคนดูลูกสาวให้แทนนะคะ มุกจะไปเช้ากับเย็นค่ะ ก็ตอนเช้ากับตอนเย็นมุกก็จะกลับมาทำหน้าที่แม่เหมือนเดิมค่ะ แต่ช่วงระหว่างวันเนี่ย ช่วงกลางวันมุกจะออกไปขนข้าวไกลบ้านนะคะ ก็จะให้พี่สาวเป็นคนดูให้ แล้วก็จะมีค่าขนมให้พี่สาวนะคะ ตอบแทนที่ช่วยดูลูกให้ เดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวกันค่ะทุกคน
ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำกิจวัตรประจำวันที่บ้านให้ดูก่อนออกมาขนข้าวนะคะ <laughs> เพราะว่าปกติมุกจะเลี้ยงลูกเองที่บ้านค่ะ แต่พอมีงานขนข้าวมุกก็ฝากพี่สาวเลี้ยงนะคะ ตั้งขับมันก็ไม่ค่อยเหลือ ก็เลยต้องมาเองแล้วก็ถ้าขับเองอ่ะ มันจะได้ถ่ายคลิปลง YouTube ด้วยนะคะ ไม่ได้ลงนานมาก <laughs> ลูกสาวมุกก็เพิ่งได้หกเดือนนะคะ หกเดือนกว่า ก็เลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ค่อยงอแงของภายในรถ มุกต้องยกรถมอไซค์หลังรถดั้มลงก่อนนะคะ เพราะว่ามุกขนมาด้วย มุกเอาไว้ขี่กลับบ้าน รถดั้มจะจอดไว้นี่ ค่อนข้างไกลเลยค่ะ ไปกลับน่าจะสี่สิบ สี่สิบโลได้นะคะ ประมาณสี่สิบโล มุกก็พูดไม่ค่อยชัดนะคะ ใส่รีเทนเนอร์ <laughs> พูดไม่ค่อยชัด ก็จำเป็นต้องขี่มอไซค์นะคะ ขี่มอไซค์ไปกลับ ถ้าขับรถดำไปกลับไม่น่าไหวค่ะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำมันอีก อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูมอไซค์มุกนะ ถ้าเมื่อก่อนอะมุกซื้อฟอร์ซ่ามา ก็จะขับฟอร์ซ่าไปกลับ แล้วมุกก็ขายมาซื้อเวฟนะคะ นี่ <laughs> ซื้อเวฟห้าหมื่น แล้วก็ตอนนั้นขายฟอร์ซ่าได้แสนห้า โอ้ย เบิงบอกไง ขนาดเพิ่งมาถึงนั่นเนี่ย <laughs> โอ้ย ลมเย็นมาก คิดถึงบรรยากาศอย่างนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ มันก็ความสุขมันก็คนละแบบค่ะ บางงาติดเสื้อ ปีนี้ไม่ได้ทำเสื้อมาแจกทีมงานรถเกี่ยวเลยอะ เมื่อก่อนจะมาสามคันนะคะ รถเกี่ยวตอนนี้เหลือสองคัน เอาไม่มายกมอไซค์ลงอ่ะ <laughs> มอไซค์อยู่หลังรถ เป็นอะไรเนาะ ก็ตั้งแต่คลอดลูกมาก็ เพิ่งได้ออกมาขับรถดำนะคะ วันแรกของปีค่ะ <laughs> เพิ่งได้ออกจากบ้าน เป็นอะไรเนาะ เป็นอะไรเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาถึงก็ซ่อมเลยบ่ <laughs> เหลือสองคันบ่อีกคันไปไหน บ่ ขายแล้ว เหลือสองคัน อ๋อ พี่ พี่ที่เคยมาขับ ไม่ได้มานะ พี่ที่เคยมาขับปีก่อนๆไม่ได้มาค่ะ ก็จะมีคนเดิมที่เคยขับ ก็จะมีนายหน้าพี่หมูนะคะ เป็นคนหางานให้วิ่ง ก็หางานรถเกี่ยวด้วย หางานวิ่งด้วย แต่ว่าปีเนี้ย รถดำในหมู่บ้านเขาก็วิ่งกันนะคะ ถ้าเป็น ปีก่อนๆที่มุกมาวิ่งอ่ะ ส่วนมากรถมุกจะได้วิ่ง แต่รอดูปีนี้ค่ะ ว่าเขาจะจ้างรถดำในหมู่บ้าน หรือจะจ้างรถมุก เพราะว่ารถมุกก็มาจอดรอขนประจำรถเกี่ยวเลยนะคะ วิ่งราคาเท่ากันค่ะ กับรถดั้มคันอื่น จะเต็มแล้วอีกคันจอดไม่รู้เป็นอะไรนะคะ น่าจะได้ซ่อม ไม่ได้ทำงานนานก็จะ เหนื่อยๆหน่อยค่ะ เพราะว่า เอ่อ โดยส่วนตัวมุกเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ แต่ว่าหายไปแล้ว หยุดยาไปแล้ว แล้วหลังคลอดอะ มุกให้นม มุกเหนื่อยมากเลยช่วงให้นมลูกอะ กลายเป็นมุก มุกกลับมาเป็นโรคนี้คืน เพราะว่ามุกเหนื่อยนะคะ หมอเขาก็ไม่ค่อยให้ทำอะไรหนักๆหรอก โรคเนี้ย แล้วบวกกับมีโรคประจำตัว แล้วก็เป็นคุณแม่หลังคลอดด้วยนะคะ ออกมาทำงานก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าก็ต้องสู้ แฟนมุกเขาไปขับแมคโครนะคะ ตอนเช้าอ่ะ หน้าที่ของแฟนคือหุงข้าว ทำกับข้าวไว้ให้มุกนะคะ ส่วนมุกก็จะ ดูลูก กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าจะเป็นงานของมุกนะคะ ถ้ามุกไม่ได้ออกมาเข็นข้าวมุกก็จะ อาบน้ำลูกป้อนข้าว เอาลูกนอนแค่นั้นเลยค่ะ แต่มุกออกมาขนข้าวก็จะตอนเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าหน่อยล้างขวดนมไว้ให้ เตรียมนมไว้แล้วก็ป้อนข้าว อาบน้ำเอาลูกนอนแล้วก็ค่อยออกมา ขนข้าวนะคะ แต่ถ้าวันไหนต้องรีบมาขนข้าวก็เดี๋ยว ก็จะเตรียมของทุกอย่างไว้ให้พี่สาวแทน ให้พี่สาวดูลูกให้แทนนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตอน ปล่อยข้าวใส่รถแล้วกันค่ะ มาดูกันว่า สิบสองไร่นี่จะได้กี่อุ้มนะคะ แล้วก็จะเอาไปขายได้กี่ บาท คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ